ไม่รู้ 30 นาทีหรือเปล่า ไม่ใช่ ฆ่าเชื้อทุก 30 นาที โอ้ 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 วันนี้จะกล้าขึ้นหรือเปล่าเนาะ เสียตังค์แล้วให้ขึ้นนะอัญญา เข้าใจเปล่า <laughs> เต้นรออัญญา เต้นเลย เต้นเลย ไม่รู้
จะครบรอบ เขาเช็คมาแล้วว่ารอบ
กี่นาทีถามเขายังคะ
เราไม่รู้เขาไล่เราลงเท่าไหร่ หรือบางทีเราจะขอ
ขอลงก่อน 2 นาทีแล้วก็ลงก่อน
จำได้ตอนขึ้นอะไรนะ เรือไวกิ้งกับป้าอ้อม จอด จอด
อยากลงก็ไม่ให้ลง เอาเต้นเลยค่ะ เด็ก 150 จ้ะ ผู้ใหญ่ 250 จ้ะ อ่ะ เต้นจ้ะ เออ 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 ตอนมาไม่อยากมา ตอนมาไม่อยากมา เออ ตอนมาไม่อยากมาค่ะ ตอนมาถึงแล้วแบบดีดมาก รอเหรอ อ่ะ ไป มันจะได้ถ่ายไหมนะแบง
ต้องไปแย่งถ่าย
ฮะ โอ้ ล้ม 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 ลุก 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 <laughs> ดีนะไม่พายายล้มด้วยนะ ใจเย็นๆ อัญญา ทำอะไรอ่ะ นางแบบทำอะไร
ทำอะไรของนางแบบ
โอ้ยทุ่มทุน <laughs> ท่าอะไรของเธอ ท่าเยอะเนาะ รู้ พอรู้พอรู้มา อัญญา อัญญา มองไม่เห็น อัญญาน้อย <laughs> เกาะซะแน่ เกาะแน่นเลยนะไม่หัวฟิวผมฟิว
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้